สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
รายการ sabaijai ห้าห้า นะคะ เราสามคนค่ะ เอื้องค่ะ
อ้อยค่ะ
คุณลาบครับผม
ทีม sabaijai ห้าห้า นะคะ วันนี้สบายใจกันอยู่ไหมคะ เรื่องราวเยอะแยะเลยนะในบ้านในข่าวบ้านเมืองของเรานะคะ ก็ยังไงก็ต้องยิ้มไว้ก่อนนะคะ ยิ้มไว้แล้วจิตใจก็จะเบิกบานเองค่ะ เรื่องราวในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องของสุขภาพจิตของผู้สูงอายุ อืม ต้องดูแลเนาะ รวมถึงเรื่องของการที่ เอ่อ ใช้เทคโนโลยีแล้วไม่ทันมัน หรือว่าเป็นเรื่องของการที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จิตใจต่างๆที่เราจะต้องช่วยกันดูแลนะคะ ก่อนไปค่ะ ช่องทางในการติดต่อค่ะ
ค่ะ ช่องทางแรกนะคะ เราก็จะมี Facebook นะคะ มีสองชื่อ ชื่อไทยกับชื่ออังกฤษนะคะ ชื่อไทยก็คือใช้ชื่อว่าสบายใจสายใยนะคะ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษใช้ชื่อว่าบ้านสวนสายใย สะกดนะคะ B A N S U A N S A I Y A I ค่ะ
ครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube ไลน์ TikTok และ Podcast ครับ ในชื่อ sabaijai ห้าห้าห้า S A B A I J A I ห้าห้าห้า ครับ และอีกหนึ่งช่องทางก็คือ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครับ ช่วยๆกันติดตามนะครับ หรือว่าส่งข้อความมาให้กำลังใจ <laughs> พวกเรากันหน่อยนะครับ
ค่ะ
เราจะพยายามจัดรายการนะครับ หา เรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับ มาถกกันมาอะไรกันเนี่ยครับ เพื่อเป็นการพัฒนาตัวเราเองด้วยครับผม
วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพจิตของผู้สูงอายุเนาะ เพราะว่าสังคมเมืองไทยก็เป็น Aging Society แล้ว เราต้องหันมาดูแลตัวเราเองที่เป็นผู้สูงอายุด้วย แล้วก็คนข้างๆที่เป็นผู้สูงอายุ และเด็กๆก็ต้องดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวค่ะ เพราะอะไรคะ
อืม
เพราะว่าคำว่าผู้สูงอายุเนี่ย บ้านเราคือ หกสิบ ปีเนาะ แต่ใน หกสิบ ปีเนี่ยเขาก็จะมีแบ่งเป็นผู้สูงอายุแบบติดสังคม ติดบ้าน แล้วก็ติดเตียง
อืม
ใช่ไหม ถ้ายังอยู่ในผู้สูงอายุที่ติดสังคมอยู่ก็ถือว่ายังสามารถไปไหนมาไหนได้ด้วยตนเองไม่เป็นภาระ พอเริ่มติดบ้านเนี่ยเยอะแล้ว ไม่อยากไปไหน เคยเห็นไหมผู้สูงอายุที่ไม่อยากไปไหน ไปไหนไม่ได้เลย ออกจากบ้านแล้วกลัว หรือว่ารู้สึกตัวเองไม่มั่นใจที่จะออกไป อย่างเงี้ยค่ะ หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือเริ่มป่วย นะคะ
อืม
เริ่มมีภาวะที่จะต้องช่วยเหลือ ต้องมีคนอื่นมาดูแล พังเขาเรียกว่าภาวะพึ่งพิงใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็คือติดเตียงนั่นเอง
อืม อืม
ทีนี้ก็เลือกเอาว่าเราจะเป็นผู้สูงอายุแบบไหนดีเนาะ
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องดูแลทั้งสุขภาพจิตและก็สุขภาพกายนะคะ ไอ้สุขภาพจิตเนี่ยเราเห็นกันเยอะเลย ซึมเศร้าใช่ไหมในผู้สูงอายุ เออ ซึมเศร้านี่มาจากอะไร อืม
มันก็หลายสาเหตุเนาะ
หลายสาเหตุ
อย่างแรกก็คือ
ถ้าเป็นสาเหตุที่สาวๆไม่เป็น มาเป็นตอนสูงอายุเนี่ย อืม
อันแรกก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการเกษียณจากการทำงานใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเป็นราชการหรือว่าเอกชนส่วนใหญ่ก็เหมือนกับเลิกจ้างเมื่ออายุครบหกสิบปีก็คือเกษียณงาน ตอนนี้สิ่งที่เคยได้ไปทำงานทุกวันเจอเพื่อนฝูงเจอหัวหน้าเจ้านายลูกน้อง
ค่ะ
จากคนที่เคยมีคนอื่นเขาเคารพนบไหว้เนาะท่านคะท่านขาเนี่ยมันก็เริ่มจะไม่มีแล้วไงวันรุ่งขึ้นไม่มีแล้วชีวิตเปลี่ยนเนาะ
อืม
เอ่อหัวโขนก็ต้องถูกถอดไว้นะอำนาจบารมีก็ลดน้อยลงเพื่อนฝูงก็ห่างไปมันก็เลยซึมซึมเศร้า
ก็มาจากความเหงาก่อนถูกไหมล่ะ <chuckles> พอเหงาปุ๊บก็เริ่มเริ่มรู้สึกตัวเอง
ๆอืมใช่
เอ๊ะฉันมาอยู่ทำไมอยู่เหมือนไม่คนไม่มีความหมายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มเศร้า
อืม
ในขณะเดียวกันก็ยังมีความวิตกกังวลเข้ามาอีก
ค่ะ อืม
เรื่องการเงินล่ะ ความมั่นคงในช่วงวัยสูงอายุเนี่ยเราจะกินเราจะอยู่ยังไง
อืม
โอ้ยรัฐบาลให้เงินเยอะมาก กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะ มันก็ลำบากก็ต้องดูกัน เสร็จแล้วยังไม่พอเรื่องเงินนะ ยังเป็นเรื่องสุขภาพอีก ซึ่งร่างกายมันถดถอยถูกไหมคะ มันก็ป่วยเป็นโน่นเป็นนี่โรคก็เริ่มมาหาเยอะแยะเลย
อืม
อืม แล้วสิ่งอีกหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของดิจิตอลลุงลาบ
อืม
เข้ามาหลอกลวงก็ไม่พอเนาะ มันทำให้ผู้สูงอายุต้องติดนะสิ <laughs> ทำยังไงคะ <chuckles>
ตรงนั้นก็ต้องรู้เขาเรียกว่ารู้เท่าทันนะรู้เท่าทันแล้วก็ เขาเรียกว่าหาความรู้ไว้เรื่อยๆเพื่อที่เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อ ต้องมีความทันสมัยทันต่อเทคโนโลยี
อืม
อืม
ทันต่อข่าวสารทันต่อเหตุการณ์ต่างๆเพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ยทุกๆอย่างเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมากเลย ผู้สูงอายุที่ไม่สนใจเรื่องอ่าเขาเรียกความไฮเทคกันเนาะไม่ได้แล้วทุกวันนี้
อืม
จะต้องหันเข้ามาสนใจผมใช้คำว่าสนใจบ้างนะแต่ในมุมมองผมว่าใครๆก็พูดว่าผู้สูงอายุ นั่นนู่นนี่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ทุกคนลืมมองไปผู้สูงอายุที่มีสุขภาพจิตที่ดี มีเตรียมการเตรียมตัวที่เป็นผู้สูงอายุที่ เขาเรียกว่าเตรียมตัวที่ดีโอ้พอสูงอายุแล้วเกษียณมีเงินเก็บ
อืม
เกษียณมีบำนาญ
ค่ะ
เกษียณสุขภาพก็ยังแข็งแรง เกษียณยังมีกลุ่มก้อนกลุ่มนี้ผมเห็นเยอะพอสมควรนะครับที่เตรียมตัวนี้นะแต่โอเค เขาก็จะมีกลุ่มของเขาออกไปขี่จักรยานว่ายน้ำไปเที่ยว
อืม
นะครับตรงนี้ไปทำงานจิตอาสา บางส่วนก็ไปศึกษาเขาเรียกว่าหลักธรรมต่างๆนะครับไปปฏิบัติธรรมในวัดกลุ่มตรงเนี้ย
อืม
สวยงามมากเลยผมรู้จักผู้ใหญ่หลายคนเลยนะครับหน้าตายิ้มแย้มสดใสเข้ากับเด็กๆก็ได้ เพราะขอโทษทีผู้สูงอายุพวกนั้นทุกท่านนะครับใส่สมาร์ทวอทช์
อืม
อ่าถือ iPhone
อืม
ที่บ้านมี smart home เขาก็จะเข้ากันได้กับสังคมทั่วๆไปนะเพราะว่าผู้สูงอายุกลุ่มนี้มีการเตรียมตัว และไม่ปฏิเสธเทคโนโลยีนะครับฉะนั้นเลยมองกลุ่มนี้ว่านับเป็นตัวอย่างที่ดีที่เราจะมองเขานะ ว่าเออเขาทำยังไงนะเขาถึง สามารถปรับตัวได้ผมมองแต่ที่สำคัญสุดๆผู้สูงอายุก็คือว่าอย่าลืมออกกำลังกาย
อืม
เนี่ยซึ่งผมคนหนึ่งแหละที่ไม่ออกกำลังกาย <laughs> ออกกำลังกายน้อยผมสังเกตกลุ่มผู้สูงอายุที่ออกกำลังกายนะ มันมันกลายเป็นว่า ไม่มีน้อยคนมากใครที่อยู่ในกลุ่มออกกำลังกายนะ คนกลุ่มนั้นจะปรับตัวได้กับโลกปัจจุบันเกือบทุกคนเลยนะไม่เคยเห็นเลยว่ากลายเป็นคุณป้าแก่ๆซึมๆไม่มีโอ้โห active ใส่กางเกงรัดๆออกไปวิ่ง แม่เห็นแล้วดีใจด้วยครับเหมือนที่เราเห็นภาพนะอ่าเขาเรียกว่าฝรั่งที่อายุมากๆอ่ะที่เขายังแต่งตัวที่เขายังทำอะไรเนี่ยอ่าดารานักแสดงที่ยัง active กันอยู่เนี่ยเห็นแล้วชื่นใจครับกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่มีสุขภาพจิตที่ดี
อ่า เพราะฉะนั้นก็จะต้องดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองทั้งกายใจแล้วก็ป้องกันตัวเอง ทำได้ค่ะ ทุกคนเป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพใจ สุขภาพกายที่ดีได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องราวดีๆจากดอกเตอร์ป๊อปนะคะ มาเสริมกันค่ะ ในช่วงป๊อปอัปเกรดค่ะ
ครับเชิญครับผม
Pop up gray.
Smart City สูงวัยอย่างสง่า และอารมณ์ดีกับอาจารย์ป๊อป นักกิจกรรมบำบัดอารมณ์ดี วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมปั้นดินพาเพลิน ให้ผู้สูงอายุมีอารมณ์ดีครับ คุณยายครับ วันนี้เราจะปั้นดินเป็นตัวเรา จินตนาการว่าเป็นสาวสวยเลยนะครับ
ดินแค่นี้จะพอไหมคะ
เราก็จะได้ฝึกการใช้สมองแบ่งดินครับ
อ๋อ
สมองแบ่งดินว่าไอ้แค่นี้เราจะทำให้ตัวเราสวยได้ยังไง อ่าคุณยายจะใช้สีอะไรปั้นเป็นส่วนอะไรของเราบ้างครับ
นี่ตัวสีแดงดีกว่า
อ่าตัวเป็นสีแดง สีส้มล่ะครับ
เอาเป็นหน้าแล้วกันนะ
สีส้มเป็นใบหน้านะครับผมและสีเหลือง
สีเหลืองเป็นพวกมือเป็นเท้าเป็นอะไร
เป็นแขนขาได้เลยนะครับอ่าลองดูครับ
ค่ะ
ขณะที่เราใช้ประสาทสัมผัสบริเวณนิ้วมือแต่ละนิ้วมันจะได้ความรู้สึกสัมผัสละเอียดอ่อนมากเช่นการบีบการดึงการคลึงและการนวดเหล่านี้เพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานสมองเยอะมากเลยทำให้เครือข่ายของสมองมันจะว่องไวมีสมาธิฮอร์โมนความสุขจากสมองก็จะหลั่งมากขึ้นครับ
ออกมามันจะเป็นคุณยายเลยหรือจะเป็น
เป็นคุณยายนางงามเลยครับผม
นะคะ
นางงามครับ
นั่นก็เป็น
เสร็จแล้วขาเนี่ยมันอยู่ที่ขานี่แหละคุณยาย
โหขาอืมแน่นี่แน่
อ่าใช้ได้นะครับใช้ได้เลย คราวนี้เราก็ตกแต่งครับ
แน่ใส่เสื้อลายสก๊อต
ใส่เสื้อลายสก๊อตนะครับ
ค่ะ
ผมช่วยนะครับ
อาจารย์ช่วยทำกระโปรงหน่อยนะ
ทำเป็นกระโปรงนะครับกระโปรงแบนๆไหมครับ
แบนหน่อยค่ะนั่นแหละโอ้โหทรงสวยเลยค่ะ
แบน ได้ไหมครับทรงสวยนะครับอ่า
ทรงเอโอ้โห
ทรงเอ ขณะที่เขาสลักลายใช้เครื่องมือมันจะท้าทายสมองเขาจะมีรายละเอียดของกระโปรงมีรายละเอียดของเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆทำให้ความจำระลึกย้อนถึงอดีตที่มีความทรงจำที่ดีได้ครับ โอ้คุณยายครับนี่เราได้คุณยายยุคยุคไหนครับ
City
ยุค sixty นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ผมจะท้าทายคุณยายครับให้คุณยายสอนหลานตัวเองนะเหมือนเล่าเรื่องเลยเล่าสมัยก่อนเลยจะให้หลานช่วยปั้นอะไรหรือยายช่วยปั้นกัน
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
เพิ่มเติมจะอะไรก็ได้นะครับเนี่ยมีเหลือดินอยู่สามก้อน
หลานต้องชอบมากเลยค่ะ
หลานต้องชอบได้เลยลองดูนะครับ
แมนยูรู้ไหมครับ เนี่ยใคร
ไม่รู้ครับ
ยายเองแหละ แมนยูอยากจะปั้นอย่างยายไหมคะ
อยากครับ
อ้าว เดี๋ยวยายจะมอบ นี่ดินให้ เอาเลย ลูกจะปั้นอะไร ลูกจะปั้นอะไร คิดเลย แล้วก็เอาเลยเอา อะไรชื่ออะไรนะ
หุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ
อะไรกัน ทาน ทานฟอร์เมอร์ ทานฟอร์เมอร์เนี่ยจะพายายไปไหนเนี่ย
อืม ไปดูหนังครับ
อืม โอ้โห ดีเลย ยายไม่ได้ดูมานานแล้ว ตั้งแต่ดูคุณตาต้อง โอ้โห เมื่อห้าสิบปีที่แล้วยังไม่เคยไปดูหนังเลยนะเนี่ย
การเพิ่มความท้าทายให้กับผู้ปั้นตัวเองเล่าเรื่องราวออกมาการที่เราได้ปั้นดินและย้อนไปอดีตที่สวยงามของเขาเนี่ยมันทำให้หัวใจเขาเบิกบานอ่าคุณยายรู้สึกยังไงบ้างครับ
เพลิดเพลินดีค่ะได้จินตนาการ
อ้าวแมนยูล่ะครับสนุกไหมครับ
สนุกครับ
อ่ากิจกรรมปั้นดินพาเพลินนะครับทำให้คุณยายกับคุณหลานนะครับมีความสุขมีความสัมพันธ์มากขึ้นครับและทำให้เขาร่วมเล่าเรื่องยุคสมัยจากยุคคุณยายมาสู่ยุคคุณหลานได้ครับ กิจกรรมปั้นดินพาเพลินนะครับหรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า clay work เขาให้จิตเราจดจ่อเป็นผลงานออกมาแต่ผลงานสะท้อนความรู้สึกจากตัวเองเพราะเขาปั้นตัวเองและยิ่งผู้สูงวัยได้ปั้นมันทำให้หัวใจเขาเบิกบาน ย้อนไปถึงสิ่งที่สวยงามเป็นความต้องการเรื่องของความรักความปลอดภัยและความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าทำให้จิตใจของเขามันสดชื่นมากเลยนะครับมันทำให้สมองก็ปลอดโปร่งและอยากจะเล่าเรื่องราวให้ลูกหลานฟัง ขอเชิญชวนนะครับบุตรหลานและผู้ดูแลและครอบครัวของผู้สูงวัยนะครับได้นำกิจกรรมง่ายๆปั้นดินพาเพลินไปลองร่วมกันปั้นสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกดีๆออกมาทำให้อารมณ์ดีมากขึ้นครับ
Bell แห่งสตรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงช่วงเบลแห่งสตินะคะ วันนี้ก็พบกับน้องเชเบลเช่นเดิมค่ะ หัวข้อที่เราจะคุยก็เป็นเรื่องของสุขภาพจิตของผู้สูงวัยผู้สูงอายุ มันมีหลายอย่างมากเนาะ คนที่เริ่มที่จะเรียกว่าง่ายๆ คือคนสูงอายุนี่คือคนที่อาจจะเกษียณจากการทำงานแล้ว ขาดการไม่ได้รับไปที่ทำงานที่เดิมมันก็อาจจะขาดการยอมรับ เพื่อนฝูงก็หายหน้า หรือบางทีคู่ชีวิตก็อาจจะเสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าได้
ค่ะ
อันเนี้ยสุขภาพจิตตรงเนี้ยเราจะต้อง เราเป็นลูก เราเป็นพี่เป็นน้องเราก็ต้องช่วยกันดูแลเนาะเขาบอกว่าการปรับตัวของคนสูงอายุเนี่ย มันจะยากนิดนึง
ยากนิดนึงเพราะว่าเขาอยู่ตั้งแต่ยุคที่มันไม่มีเทคโนโลยีเนาะ
อืม
แล้วพอวันหนึ่งมันมีเทคโนโลยีหนึ่งเขาก็จะเรื่องการใช้งานมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปแล้วก็เขาจะใช้งานระบบเยอะก็ไม่ได้
อืม
แล้วก็ความรู้เท่าไม่ทันแบบมิจฉาชีพก็เยอะ
อืม
เขาไม่ทันมันไม่ใช่ว่าอย่างลูกบางคนอาจจะไปดุพ่อแม่ว่าแบบก็เห็นข่าวอยู่ตลอดนี่ทำไมยังจะไปคือต้องเข้าใจว่ามันเป็นช่วงที่สมองเขาถดถอยแล้วอะบางทีเขารู้นะแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เพราะว่ามันจะเด็กกับคนแก่มันจะเป็นคล้ายๆกันตรงที่ว่าพ่อแม่ต้องสั่งเหมือนเด็กเล็กเราต้องคอยสั่งว่าต้องทำอย่างนี้นะแบบ
อืม
step by step แล้วคนแก่ถ้ามันมีคนมาสั่งเขาที่เป็นมิจฉาชีพสั่งให้เขาทำ step by step อ่ะเขาก็จะทำโดยที่เขาไม่ได้คิดวิเคราะห์ได้เหมือนเราที่อายุน้อยๆกันอยู่
อืม
ใช่มันก็เหมือนคนแก่สมัยก่อนอ่ะเวลาที่เขาแก่แล้วเขาจะเข้าวัด แต่คนแก่สมัยนี้เขาไม่ได้เข้าวัดสิคะเขาเข้าโลกโซเชียลเขา TikTok เขาถือว่าเขาเข้าวัดผ่านผ่านโซเชียล
อืม
แต่มันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนฟังไปเรื่อยๆอ่ะแล้วอันไหนฟังแล้วไม่ถูกใจเขาเขาก็ปัดเปลี่ยน
อืม อืม
หนึ่งมันก็ทำให้เขามีความเป็นสมาธิสั้นละเป็นคนอารมณ์ร้อนได้ก็จะเป็นคนแก่หัวร้อน
อืม
กลายเป็นคนแก่หัวร้อน
จริงเลย เดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุหลายคนเนาะที่พฤติกรรมเปลี่ยน สมัยก่อนที่ยังไม่ไม่ถึงขนาดเกษียณอายุอะค่ะ อาจจะเป็นคนอารมณ์ดีใจดี พอพอเกษียณอายุแล้วอยู่กับเทคโนโลยีมากๆหงุดหงิดง่าย
ใช่เป็นคนแก่หัวร้อน
อ่า อืม
เพราะว่าเทคโนโลยีทุกอย่างมันไว
แกไม่ทันว่างั้นเถอะ
ไม่ทันไม่ทันเท่าไม่เท่าทันอารมณ์ด้วยแล้วก็เหมือนอ่ะสมมติตอนเราเป็นวัยรุ่นเราก็ไม่เคยปฏิบัติ ฝึกสมาธิฝึกอะไรอยู่แล้วพอออกมาปุ๊บเราก็
อืม
ทำงานเสร็จก็อยู่กับความวุ่นวายเขาไม่เคยฝึกอะไรพวกนี้เลยแล้วมาอยู่กับโลกโซเชียลต่อ
อ๋อ
มันก็เลยเหมือนเตลิดไปเรื่อยอะจิตเขาไม่ได้แบบอยู่นิ่งแล้วเขาก็ หลายอารมณ์อ่ะมันขนาดวัยรุ่นเราโตมาจนยี่สิบมีปัญหาทางจิตอ่ะและอันนี้เขาอยู่มาจนอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะปัญหาทางจิตที่เขาสะสมมาตลอดความรู้สึกที่เขาสะสมมาตลอดเขาไม่เคยเคลียร์มันเลย
อืม อย่างนี้จะดูแลกันยังไงดีคะ
อย่างนี้ต้องบอกว่าลูกหลานต้องใจเย็น
อืม
และค่อยๆสังเกต
ค่ะ
พฤติกรรมของของผู้สูงอายุในบ้านเราว่าเขาใช้โทรศัพท์แบบไหนเขาฟังเรื่องอะไร
อืม
และเราก็จะแบบไปด่าเขาทันทีเลยไม่ได้เพราะว่าบางคนอาจจะอีโก้สูงอะไรอย่างนี้ก็มี
อืม
เราอาจจะต้องค่อยๆตะล่อม
อ่า
หาวิธีพูดจาเพราะว่าแต่ละครอบครัวก็คงมีวิธีพูดพูดกันไม่เหมือนกัน
อืมอืม
แล้วก็ต้องค่อยๆบอกเขาอย่างเช่นว่าเออสื่ออันนี้ผิดนะสื่ออันนี้ไม่ถูกนะ
อืม
เราก็ต้องคอยบอกเขาแจ้งเขาว่าอ๋ออันนี้ เอ ไอ ทำ อันนี้ไม่ใช่คนจริงๆเพราะว่าคนคนแก่เขาจะแยกไม่ออก
อืม ค่ะ โอ้มันก็เป็นอะไรที่ ยากเหมือนกันนะ ในการที่เขาจะต้องปรับตัว ในชีวิตส่วนตัวก็รู้สึกตัวเองไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว ออกมาลูกก็แยกครอบครัวไปใช่ไหมมีครอบครัวใหม่ตัวเองก็ไม่มีงานทำและอยู่บ้านก็เหงาอยู่แล้วยังต้องมาปรับตัวกับไอ้เทคโนโลยีที่คิดว่ามันเป็นเพื่อนอีก
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ยาก
จริงๆต้องพยายามหากิจกรรมให้เขาทำมากกว่านี้
อืม
แบบมีกิจกรรมให้เขาทำมี มีสถานที่ที่แบบ พาเขาไปทำกิจกรรมได้
อืม ให้ให้ไปทำงานจิตอาสาก็น่าจะดีเนาะ
อืมก็น่าจะได้ค่ะเหมือนแบบว่าให้คนแก่ไปไป โรงเรียนอนุบาลอย่างเงี้ยช่วยเลี้ยงลูกหลานคนอื่นก็ได้
อืม
ถ้าเขาเป็นคนรักเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หรือว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไหนก็ไปแบ่งปัน
ใช
ความรู้ค่วามสามารถที่เคยมี อืม
ใช่หนูว่ามันก็จะมีคนแก่ที่เขาก็ไม่ชอบอยู่ในโลกโซเชียลก็มีแต่บางคนเขาก็ ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆ ก็มีมัน มัน ยุคสมัยก่อนมันไม่ได้เรียนรู้ ว่าตัวเองชอบไม่ชอบอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเหมือนเขาต้องทำงานเขาต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยไม่ได้รู้ว่าตัวเองชอบไม่ชอบอะไร
อืม
พอแก่ตัวมาก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะชอบทำอะไรบ้าง
อืม
แต่จริงๆก็จะแนะนำคนสูงอายุว่าถ้าเกิดได้ฟังอันเนี้ย ก็ตอนนี้มันเป็นวัยเรียนรู้ใหม่ของเราอะไรที่เราไม่เคยทำในวัยแบบวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยแล้วมันมีสิ่งใหม่ๆศิลปะ อะไรก็ตามไปลองเรียนดูดีกว่าเพราะว่าถึงวัยนี้แล้วเราก็มีเงิน
อืม
ลูกหลานก็มีเงินพอที่จะแบบอ่ะให้เขาไปเรียนศิลปะ
อืม
แต่เราก็ต้องดูว่าแก่ถึงวัยไหนอย่างเช่นบางวัยมันก็เดินทางไม่ได้ละ
อืม
ขับรถเองไม่ได้ละ
ค่ะ
เราก็อาจจะถ้าเรามีลูกหลานอยู่ที่บ้านเราก็อาจจะ หาครู หาครูสอนศิลปะ
อืม
อ่ะสอนหลานวาดรูปสอนหลานปั้นดินน้ำมันก็สอนยายไปด้วยเลยไปทำด้วยกัน
อ๋อ สองวัย สองวัยใจตรงกัน
ใช่สองวัย สองวัย
เออทำกิจกรรมด้วยกันโอ้น่ารักค่ะเออ
ใช่ค่ะก็ก็ได้แต่ว่าอย่างเช่นอย่างคนไม่มีเงินน่ะ เราก็เข้าใจได้ว่าอินเทอร์เน็ตประเทศไทยมันถูก
อืม
การแก้เบื่อของเขาที่ดีที่สุดก็คือการการใช้โทรศัพท์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
เราก็อันนี้ก็จะลูกหลานก็อาจจะต้องดูนิดหนึ่ง ว่า เขาดูอะไรเขาเสพอะไร
อืม ต้องใส่ใจเหมือนวัยรุ่นเลยนะ
ใช่จริงๆวัยวัยเด็กเล็กกับวัยวัยคนแก่เนี่ยมันจะเป็นวัย เออเขาเรียกใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันทั้งทางอารมณ์ทั้งทางเอ่อระบบความความคิดของเขาอะไรเงี้ยมันจะถดถอยแต่ของเด็กกำลังพัฒนา
อืม อืม อืม
แต่มันจะมีความคล้ายคลึงกันแค่อันหนึงกำลังไปหน้าอันหนึงกำลังถอยหลัง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าเราต้องทำความเข้าใจคือข้อดีของการที่เราเป็นคนอายุน้อยและเข้าใจคนวัยนั้นน่ะพอเราแก่ตัวไปเราจะเข้าใจตัวเราเอง
<laughs>
เพราะมันจะเห็นสัจธรรมอยู่ข้างหน้าและนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะเป็นในอนาคต
อืม อืม
ถ้าเรารู้ที่จะเรารู้และใส่ใจที่จะดูแลเขาวันข้างหน้าเราก็จะเข้าใจตัวเอง
อืมอันนี้คือผล ผลของการดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุในบ้านใช่ไหมคะเหมือนกับเราได้ได้ฝึก
ใช่
ฝึกที่จะเอามาดูแลตัวเองด้วย
ใช่
อืม
แล้วแล้วเราก็จะเป็นคนที่ไม่ได้เข้าใจแค่ คนแก่แค่ในบ้านเราแต่เราจะเข้าใจผู้สูงอายุรอบตัวเรา
อืม
เพราะว่าเราจะเข้าใจแล้วว่าหนึ่งตั้งแต่วัยนี้ถึงวัยเนี้ยมันถดถอยแบบไหน
ค่ะ
เราก็จะไม่ไปทำอะไรที่แบบ หงุดหงิดหรือไปรู้สึกรำคาญใจอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าวัยนี้เขาจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนวัยทองหงุดหงิดบางคนอาจจะหงุดหงิดบางคนอาจจะอารมณ์ดีถ้าเราเข้าใจมันก็มันก็เซ็งแหละแต่ว่ามันก็จะเข้าใจ
อืม อืม พูดง่ายๆคือเราพยายามเรียนรู้ ช่วงวัยต่างๆเพื่อเอามาปรับใช้กับตัวเองด้วย และก็ได้ช่วยดูแลคนที่ใกล้ตัวอย่างน้อยก็เขาก็จะไม่เหงาจนเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็อย่างบางคนตอนนี้ก็คือรำคาญพ่อแม่ตัวเอง แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งลองคิดมุมกลับไปว่าวันหนึ่งเป็นเราที่แก่แบบนั้นแล้วลูกหลานเราอะรำคาญเราแบบนี้บ้างอะ
<chuckles>
เราจะรู้สึกน้อยใจไหม
อืม
เราจะรู้สึกเศร้าไหมเพราะว่าเรารู้ว่าลึกๆคนแก่เขาก็ไม่ได้อยากเป็นภาระให้ลูกหลาน
อืม
แต่ด้วยวัยเขาถดถอยแล้วเขาก็รู้สึกแย่มันก็จะต้องมีแบบภาวะซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากเป็นแต่มันเป็นไปแล้วบางคนไม่อยากเป็นภาระเขามันมันเป็นความรู้สึกที่มันแย่อยู่แล้วเอาง่ายๆแค่ว่าเวลาเราป่วยแล้วเราทำอะไรไม่ได้เราเกิดอุบัติเหตุเราต้องนอนอยู่บนเตียงเฉยๆเรายังไม่รู้สึกโอเคเลยเรายังรู้สึกว่าไม่ดีไม่ชอบไม่พอใจเลยแต่อันเนี้ยเขาเป็นเพราะมันถึงวัยที่เขา
ใช่ อืม อืม
เป็นแบบนี้แล้วอ่ะ
อืม
มันฟื้นฟูไม่ได้อ่ะแล้วลูกหลานก็รันมาหงุดหงิดอารมณ์เสียรำคาญเขาอีกมันน่าเอ็นดูนะ
<laughs> มันเป็นธรรมชาติของทุกๆคนที่จะต้องเจอ
ใช่แค่แบบอยากให้เราที่อยู่ที่บ้านร่วมกับเขาอะ ลองนึกถึงมุมเขาบ้างถ้าวันหนึ่งเราแก่
อืม ค่ะเพราะฉะนั้น ใครที่กำลังต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะหรืออยู่กับคุณป้าหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้ฟังเชเบลในช่วงนี้ดีมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือการเรียนรู้จากวิถีในแต่ละช่วงวัย และถามว่าการที่เราเข้าใจแล้วเนี่ยพอมาถึงตัวเราเองเนี่ยเราก็จะเข้าใจตัวเองในวันนั้นได้ อืม
ใช่ค่ะแต่ก็มีมีหนูเข้าใจว่ามันมีคนแก่บางประเภทที่ ไม่ฟังลูกหลานเลยก็มีอันนี้ก็จะปวดหัวนิดนึงแต่ว่าฟังทุกคนฟังหมอฟังพระ
อืม
อันนี้เราอาจจะต้องใช้เอ่อ จิตวิทยาในการไปหาพระไปหาหมอก่อนแล้วพูดคุยปรึกษาหมอก่อนว่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วค่อยพาผู้ใหญ่ในบ้านเราอะไป เพื่อให้เขาช่วยแบบ
อืม
พูดในสิ่งที่เรารู้สึก
อืม
แล้วเขาอาจจะฟังบางคนเขาจะเป็นอย่างนี้จริงๆเขาฟังคนอื่นมากกว่าคนในครอบครัว เราก็อาจจะต้องใช้คนอื่นในการช่วย ตบๆให้เข้าที่เข้าทางแต่ถ้าคนแก่คนไหนที่มีปัญหาเรื่องเรื่องเอ่อทางจิตจริงๆก็แนะนำให้ครอบครัวพาไปหาหมอจริงๆเพื่อให้เขาได้รับยาและเราก็จะต้องให้เขาทานยาอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามันก็จะหนีไม่พ้นเนาะหลายคนก็อาจจะเป็นซึมเศร้าหลายคนก็อาจจะเป็นหลงลืมนะคะในวัยเพราะสมองมันใช้งานมานานแล้วถึงเวลาต้องเสื่อมเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ อย่างหลงลืมเนี่ยบางคนก็คิดว่ามันถึงวัยแล้วแต่บางจริงๆถ้าไปหาหมอมันจะมียาที่ชะลอ
อืม
ไม่ได้ว่ามันมันหยุดหยุดได้นะแต่มันชะลอไม่ให้เขาเป็นหนักขึ้นเพราะว่าอย่างเช่นบางคนเขาเป็นหนักมากๆอ่ะ เขายังทำแต่เขายังมีกำลังที่จะทำกับข้าวอยู่
อืม
เขาอาจจะทำกับข้าวแล้วลืมปิดปิดแก๊สอันเนี้ยอันตรายมากๆมันอาจจะเกิดไฟไหม้ได้เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าต่อให้เขาเป็นอัลไซเมอร์มีเป็นโรคหลงลืมก็ควรจะไปหาหมอเพื่อให้เขาชะลอ
ใช่ อืม
ชะลอชะลอการการการลืม ให้เร็วขึ้น
อืม
อาจจะแบบสมมุติถ้าคุณไม่พาไปเขาอาจจะแบบภายในปีเดียว
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณพาไปแล้วเขาได้ได้รับยาเขาอาจจะยื้อไปได้สองถึงสามปี
รุดใช่ไหม อืมอืม
อันนั้นก็คือจะเป็นความสะดวกสบายของเราตัวเราเองด้วยที่ได้ได้ดูแลเขาเพราะถ้าเกิดเพราะหนูเคยดูแลคุณพ่อที่เป็นอัลไซเมอร์
อืม
หนูบอกเลยว่ามันมันมันจะต้องเป็นห่วงเขาหลายอย่างแล้วเขาซ่ามากเขาบอกเขาแข็งแรงเขาขับรถแล้วหลงอ่ะไปเป็นชั่วโมงไม่กลับอ่ะ
ค่ะ อืม
เราก็กังวลสรุปเขาขับรถรอบเกาะภูเก็ตค่ะ
กลับบ้านไม่ถูก
ใช่
โอ้แต่แกก็เก่งอ่ะขับรถได้อ่ะ
แกไม่ฟังแกบอกแกยังแข็งแรงมันมันก็จะมีคนแก่ที่แบบไม่ฟังเพราะเขาคิดว่าเขายังแข็งแรงและทำได้เงี้ยทำกับข้าวลืมปิดหม้อหม้อหม้อไหม้บ้างอย่างเงี้ยอืม
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
พยายามช่วยเหลือตัวเองไม่อยากเป็นภาระใคร
แต่แต่ยิ่งทำยิ่งยิ่งเป็น ยิ่งยิ่งทำลูกยิ่งลูกยิ่งปวดหัว
น่าเอ็นดูไง
อารมณ์แบบพ่อ พ่อ
<laughs>
ตัดไม้เอกออกได้ไหมอ่ะเวลาเรียกอ่ะพ่อเถอะ
เออ มันก็เป็นอีกอีกมุมหนึ่งนะที่เราได้ได้เรียนรู้แล้วก็ จริงๆแล้วลึกๆอ่ะมันเป็นความสุขนะ พูดแล้วยังหัวยังยังมีรอยปิติอยู่ที่หน้าเลยเห็นไหมน่ะใช่ไหม
มันก็เป็นเขาเรียกว่าพอมันผ่านไปอ่ะวันนั้นมันอาจจะหงุดหงิดแหละแต่ว่ามันกังวลมันหงุดหงิดมันนอยแต่พอเวลาผ่านไปมันเป็นเรื่องตลกค่ะ
อืม
พอผ่านไปมันเป็นเป็นความทรงจำที่แบบเออเนี่ยพ่อเราเคยทำแบบนี้นะเวลามาเล่าเป็นตัวอย่างให้ใครฟังว่าแบบเขาเจอพ่อแม่เขากำลังเป็นอัลไซเมอร์หนูบอกอืม
อืม
หนูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีความบันเทิงหนักกว่านี้อีก
ใช่ เวลามันลงเร็วๆเนี่ยนะ
ใช่
ลืมทำทุกอย่างได้หมดเลยอืม
ใช่ค่ะคุณพ่อหนูยังเรียกแม่หนูเป็นชื่อผู้หญิงคนอื่นเลย น่าจะไปจำว่าเป็นแฟนเก่าคนตัวเองวันคนไหนสักคนอ่ะ
เออ
เหมือนเขาน่าจะย้อนกลับไปในช่วงวัยหนึ่งที่เขายังจดจำได้อยู่
อืมใช่
วัยผ่านมาวัยนี้เขาจะลืมหมดละแล้วเขาก็ไปเรียกชื่อแม่เป็นชื่ออื่น
<laughs>
แม่หนูเขาก็เนียนๆเป็นไปเป็นเป็นก็เป็น
มาในแบบ เออ โอ้ ก็เป็นเรื่องราวของผู้สูงอายุนะคะที่จะต้องช่วยกันดูแลนั่นเองถ้าใครมีคุณพ่อคุณแม่มีคุณป้าคุณน้าที่เริ่มมีอายุหรือเกษียณอายุแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องใส่ใจเพิ่มมากขึ้นอย่างที่น้องเชเบลบอกอะค่ะเขากำลังถดถอยก็เหมือนกับเด็กที่จะต้องพัฒนา ยังไงก็ลองทำกิจกรรมนะคะช่วยในเรื่องกับให้ท่านได้ ทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างอย่าอยู่กับไอ้โลกโซเชียลอย่างเดียวเนาะค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆค่ะขอบคุณเชเบลมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหม เวลาผ่านไปรวดเร็วมากในช่วงนี้นะเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นรวดเร็วมีทั้งดีและร้ายณวันนี้ เราจะเลือกเป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพจิตที่ดีอีกฝั่งหนึ่งก็คือไม่ดี เราจะเลือกอย่างไหนใช่แล้วอยู่ที่ตัวเรานะครับสุขภาพจิตที่ดีอยู่ที่จิตใจที่ดีสำหรับวันนี้สิ่งดีๆทุกอย่างนะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ